นะเป็นนะครับนะขบวนแห่ของวงดุริยางค์
ครับนะกฐินนะครับ ก็กฐินสามัคคีวัดเทพนรสิงห์นะครับพลตรีสันทัดจันมาลาผู้บัญชาการ
ของมณฑลทหารบกที่ยี่สิบหก
มณฑลทหารบกที่ยี่สิบหกนะครับนะท่านเป็นประธานในพิธีวันนี้นะครับ
พวกเรายังมีโอกาสนะครับ นะตอนนี้นะครับนะท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านพลตรีสันทัดจันมาลา และพลตรีหญิงน้องนุชจันมาลานะครับนะ ได้เข้าร่วมขบวนแห่ กฐินสามัคคีนะครับของวัดเทพนรสิงห์ที่จะทำการทอดถวายในวันนี้
ครับนะกฐินสามัคคีนะครับ
นะทั้งทหารนะครับสัญญาบัตรนะครับชั้นประทวน
วัด เทพนรสิงห์ฮะ
นะก็มาร่วมบูชาพระไตรถวายกฐินนะครับวันนี้นะครับอย่างพร้อมเพรียงกันคนละชุด เพื่อที่จะได้ทำบุญกับท่านนายพล พวกเรานะครับนะชาวบ้านนะครับนะบ้านใกล้เรือนเคียงบ้านพี่เมืองน้อง ที่เดินทางมาถึงนะครับนะอยากจะถวายนะครับโอ้มาแล้วครับนะจากนครราชสีมานะคุณแม่ก้อน นะครับนะคุณแม่ก้อนนะครับคุณแม่กาญจนาวัชรพงศ์ นะ ป๋าตุ่นนะครับเป็นคนมานะครับมาตัวแทน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะกฐินนะครับสามัคคี ของวัดเทพนรสิงห์นะครับณวันนี้ประธานนะครับพลตรีสันทัดจันมาลาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบหกนะครับ
โอยโอ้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 ย โอ้ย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  หมดลม
วันนี้วง
โอ
วง้
ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ดุริยางค์ก็เป็นของทหารนะครับ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ
นะวันนี้นะบรรดาทหารก็มาเปิดตัดผมฟรีให้กับนะให้กับชาวบ้านด้วยนะครับ
้ย
สวัสดีครับ
โหสามครั้งสามที บอกกล่าวเทพพยดาเจ้า มาร่วมอนุโมสรรเสริญในบุญพระมหากฐินของเราในวันนี้
ครับนักกฐินสามัคคีนะสมทบทุนสร้างศาลาตีมุกพิราชทอดถวายนะวัดเทพนรสิงห์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พลตรีสันทัดจันมาลาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบหกฮะ ชุดใหญ่นะ นะก็เนี่ยฮะคุณนิพนธ์นะครับระยองรีไซเคิลนะครับ อ่า ครับนี่ก็เป็น
ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่ได้มาร่วม
งานบุญนะครับ เป็นความ นะชื่นใจนะครับปลื้มปิติของบรรดา
วันนี้นะครับผมเราก็ตั้งจิตอธิษฐาน
นะลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็นะชาวบ้าน
ว่าไปเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับตัวเรานะครับผม
อยู่ที่วัดนะวัดเทพนรสิงห์ครับวันนี้ฮะนะ กฐินสามัคคีนะครับ
จันมาลา ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบหก พลตรีหญิงน้องนุชจันมาลา ผู้เป็นประธาน อีกทั้งคณะอุบาสกอุบาสิกา ผู้ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะ ได้พร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แล ผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแล ตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงไปว่าเป็นของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้ภิกษุสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อที่จะกระทำซึ่งกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควร เพื่อจะกระทำกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้ภิกษุรูปนั้น เถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ประชาสัมพันธ์ให้ท่านสาธุชนได้ทราบร่วมกันนะครับ
ครับนะคุณ
พรมที่ใช้ตาลปัตรที่ใช้พระที่จะใช้ในวันนี้นะครับ
นิพนธ์ระยองรีไซเคิลนะครับนะก็ร่วมบุญ
ก็เป็น ส่วนที่ทางมณฑลทหารบกที่
กฐิน
ยี่สิบหกโดยท่านผู้บัญชาการนะครับ
ที่
ได้กรุณา
วัดเทพนรสิงห์นะครับ
ชวนกำลังพลนะครับชักชวนกำลังพลร่วมสร้างบารมีนะครับ
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นะวันนี้นะทหารนะครับ
เป็น สิ่งอุปกรณ์พิธีสงฆ์นะครับที่จะใช้
มณฑลทหารบกที่ยี่สิบหกนะครับเป็นประธานนะครับ
ในการจัดกิจกรรม ทางพุทธศาสนาและการทำบุญทำกุศลนะครับของมณฑล
งาน บุญ กฐินสามัคคีสมทบทุนสร้างศาลาตีมุกพิราช
นะครับ รวมกำลังพล หน่วยต่างๆในมณฑลนะครับ ก็ขอรับการสนับสนุนได้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับจะได้เทียบ จตุปัจจัยไทยธรรมนะครับ ก็จะได้เรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรติ รวมทั้งตัวแทนของเจ้าภาพ รวมสิบท่านนะครับ เป็นผู้แทนของสาธุชนทุกท่านได้เข้าถวายนะครับ ครับวันนี้ก็ได้รับความกรุณาจากท่าน พันโทพิศักดิ์นะครับรินไทยสงฆ์ซึ่งเป็นอนุศาสตร์ใหญ่ท่านเคยเป็นอนุศาสตร์จันทร์มณฑลทหารบกที่หกครับท่านไปเป็นรองกองกำลังพลครับรวมทั้งท่าน ร้อยเอกนะครับประยง นะครับร้อยเอกประยง อาญาวงศ์ครับอนุศาสตร์ขออนุญาตเรียนรายนาม ผู้บังคับบัญชาท่านประธานพิธีท่านผู้มีเกียรติรวมสิบท่านวันนี้ครับพลตรีสันทัศน์จันมาลาพลตรีหญิงน้องนุชจันมาลาพลตรีหญิงดวงพร พรสุขสว่างพันเอกหญิงอัชราบุรณรัตน์ พันเอกอิทธิชัยใจกล้าคุณนิพนธ์แสงจันทร์คุณสมศักดิ์ปัญญา ปัญญาหลง คุณพ่อล้อมแม่น้องบารมีชุ่มโชคดีคุณภัทรวรรณ ธนไพศาลจิราธรตัวแทนบริษัทหินบุรีรัมย์ ทั้งสิบท่านขออนุญาตเรียนเชิญครับ ครับท่านผู้บัญชาการสันทัดท่านพลตรีหญิงน้องนุชพลตรีหญิงดวงพรพันเอกหญิงอัชรา พันเอกอิทธิชัยคุณนิพนธ์คุณสมศักดิ์คุณพ่อล้อมพร้อมวัดไว้ถวายนะครับจะได้บันทึกภาพครับ คุณพ่อล้อมคุณแม่น้องคุณพระวัน ตัวแทนบริษัทหญิงบุรีรัมย์ครับ อีกสามท่านครับอีกสามท่านครับ ตัวตัวแทนครับตัวแทนของเจ้าภาพหรือคณะนายทหารก็ได้ครับอาจารย์ใหญ่ครับเรียนเชิญท่านหัวหน้ากองได้เลยครับ วันนี้เจ้าภาพได้ร่วมทำบุญกับทหารก็ชื่นใจก็เลย ครับสาธุ ครับเรียนเชิญที่นั่งรับรองครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานพิธีนะครับท่านพลตรีสันทัดจันมาลาและพลตรีหญิงนงนุชจันมาลาได้ถวายจตุปัจจัยให้พระคุณเจ้าที่เหลืออีก จำนวนหนึ่งครับและเรียนเชิญทั้งสองท่านครับ นายกถวายท่านผ่านเลยครับท่านครับถวายท่านผ่านเดี๋ยวท่านดำเนินการเองครับท่านครับ ครับเรียนเชิญที่นั่งรับรองก่อนนะครับ ครับโอกาสนี้กราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูนะครับเจ้าวาดประธานสงฆ์ได้ อนุโมทนานะครับพระคุณเจ้าจะได้ร่วมอนุโมทนาด้วยครับ ร้อยมณฑลทหารบกที่ยี่สิบหกซึ่งก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชา นะครับของท่านประธานพิธีในวันนี้อันนี้เป็นลูกหลานที่เป็นทหารนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับอยากให้สามารถเทศก็ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับให้น้องๆไปสมัครเป็นทหารให้ได้มากที่สุดนะครับปรับบุคลิก ผู้บังคับบัญชาท่านให้โอกาสนะครับอยากเป็นนายสิบ ไปเป็นอยากเป็นนายร้อยไปเป็นอยากจะเป็นนายร้อยและเป็นนายพลเหมือนท่านผู้บัญชาการหรือท่านประธานพิธีในวันนี้ครับไปเป็นทหารเดี๋ยวทหารเขาจะติว ติวให้มีแนวข้อสอบ นะครับไปเสริมศักยภาพศักยภาพร่างกาย แล้วก็จะได้ไปเป็นผู้นำของกองทัพครับ ขออนุญาต จะชวนทำบุญตอนนี้นะครับตัวเลขที่ออกเบื้องต้นครับเจ็ดศูนย์แปดเก้าสองห้า เจ็ดแสนแปดพัน เก้าร้อยยี่สิบห้าอยากเรียนเชิญทุกท่านร่วมทำบุญต่อยอดเสริมสางบุญบารมีนะครับเสริมเสริมบารมีให้สูงยิ่งขึ้นไปงอกงามยิ่งขึ้นไป ในโอกาสนี้ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์ใหญ่ครับพันโทพิศักดิ์ลิมไพศาลอาจารย์ หินบุรีรัมย์ครับท่านหินบุรีรัมย์ครับ เจ้าภาพหินบุรีรัมย์นะครับจะได้ถวายหลวงพ่อบันทึกภาพตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวรอยอดใหญ่ที่ร่วมบุญกันสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะได้ บอกคร่าวๆให้ท่านทราบนะครับเดี๋ยวให้ เพราะว่าโดย เชิญเชิญ บริษัทหินบุรีรัมย์ครับบริษัทหินบุรีรัมย์ครับ ครับวันนี้ได้